กฎของ Gauss นะครับ ซึ่ง Gauss เนี่ยนะครับเขาก็ได้นำเอาสิ่งที่ฟาราเดย์ได้ทำการทดลองไว้นะครับ มาสรุปอีกทีหนึ่งนะครับ โดยมีข้อความใจความสำคัญดังนี้ครับ ฟลักซ์ไฟฟ้าที่พุ่งผ่านพื้นผิวปิดล้อมใด ๆ จะมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าภายในที่ถูกปิดล้อมด้วยพื้นผิวนั้นนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าฟลักซ์ไฟฟ้าที่พุ่งผ่านพื้นผิวปิดล้อมด้วยนะครับ ปิดล้อมแบบปิดเลยนะครับ จะมีค่าเท่ากับประจุไฟฟ้าภายในที่ถูกปิดล้อมด้วยพื้นผิวนั้นนะครับ ก็ดูจากรูปกลุ่มหมอกคลาสสิกตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้เรามีประจุ Q นะครับผม ประจุ Q เกาะกลุ่มกันเป็นกลุ่มหมอกนะครับ ทีนี้เราก็นำเอาปริมาตรนะครับ หรือว่าพื้นที่ปิดล้อมเนี่ยนะครับ ที่เป็นพื้นที่สีฟ้าตรงนี้นะครับ ปริมาตรปิดล้อมนะครับ โดยปริมาตรปิดล้อมนั้นๆนะครับ ก็จะมีพื้นที่ผิวใช่ไหมครับน้องซึ่งพื้นที่ผิวตรงนี้นะครับ เราจะเรียกว่า Gaussian surface นะครับ โดยเราพบว่านะครับประจุไฟฟ้าภายในนะครับ ก็จะทำให้เกิดฟลักซ์ไฟฟ้าจำนวน QC นะครับ ก็คือ Q คูลอมพุ่งผ่านพื้นผิวปิดล้อมนี้นะครับ แล้วก็เนื่องจากตัวประจุข้างในนะครับ ที่เป็นกลุ่มหมอกเนี่ยนะครับ มันก็จะมีฟลักซ์ไฟฟ้าออกมาถูกไหมทุกทิศทางอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ทำไมครับทำให้เวลาสมมติเราพิจารณาพื้นที่ใด ๆ นะครับ เป็นพื้นที่สีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เราพิจารณาพื้นที่ใด ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่ใด ๆ นะครับ กรณีที่เราพิจารณาพื้นที่เป็นเวกเตอร์นะครับ พื้นที่ตรงนั้นนะครับ เวกเตอร์พื้นที่ตรงนั้นนะครับ คือเวกเตอร์ที่ตั้งฉากกับพื้นที่ของมันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ds นะครับ เป็นเวกเตอร์พื้นที่ที่ตั้งฉากใช่ไหมครับ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ delta s นะครับ แล้ว ds ของเรานะครับที่เป็นค่าความหนาแน่นของฟลักซ์ไฟฟ้านะครับ มันก็จะมีทิศที่ไม่ได้ตั้งฉาก ซึ่งมันจะทำมุมนะครับ เป็นมุมเซตากับพื้นที่ของเราที่มันตั้งฉากเมื่อสักครู่นะครับ แล้วสิ่งนี้เองนะครับทำให้มันเกิดความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับ ที่เราจะรู้ว่าโอเคฟลักซ์เนี่ยมันเกิดจากการที่เราเอา ds นะครับหรือว่าค่าความหนาแน่นของฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ค่าความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าเรา เมื่อเรานำไปแตกมุมนะครับ แตกเพื่อพิจารณาเฉพาะส่วนที่เป็นทิศทางเดียวกับพื้นที่นะครับ เราก็จะได้ ds cos theta ถูกไหมแตกชิดมุมนะครับกลายเป็น cos ถูกไหมครับ แล้วพอเราได้เป็น d cos ใช่ไหมครับ เราก็พบว่าเอ้ย d cos เนี่ยคุ้นๆว่ามันคือ dot นี่หว่าโอเค มันก็เลยกลายเป็นว่า flux เนี่ยเราสามารถหาได้จากการที่เราเอา ds นะครับไป dot กับพื้นที่นั่นเองนะครับที่เป็นพื้นที่เวกเตอร์ ซึ่งพื้นที่เวกเตอร์ก็คือพื้นที่ที่ตั้งฉากแล้วก็พุ่งออกจากปริมาตรปิดล้อมเท่านั้น ทีนี้ก็เลยเป็นที่มานะครับว่าโอเค งั้นหมายความว่าเวลาเราจะหาฟลักซ์ไฟฟ้าเนี่ยเราพิจารณาเป็นพื้นที่เล็กๆได้ไหมเล็กแบบเล็กนิดเดียวเลยจะได้ไม่ต้องแคร์ว่ามันจะ พื้นที่ปิดล้อมหรือปริมาตรปิดล้อมของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เราก็เลยแทนด้วยสัญลักษณ์เป็น derivative นะครับ เมื่อเราแทนสัญลักษณ์เป็น derivative ใช่ไหมครับน้องๆเราก็จะพิจารณาเป็นส่วนที่ย่อยกว่านั้น แล้วเราก็นำเอามา integrate นะครับ หรือว่านำมารวมกันนะครับ โดยที่มีสัญลักษณ์เป็น integrate ปิดล้อมนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ มีวงกลมตรงกลางคือเป็นพื้นที่ปิดล้อมนะครับ ก็คือเป็น closed surface นะครับของ ds นะครับ ก็คือค่าความหนาแน่นฟลักซ์ไฟฟ้าของเรานำไป dot กับพื้นที่ที่ตั้งฉากนะครับ โดยพื้นผิวที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยนะครับ ก็มักจะเรียกว่า Gaussian surface นั่นเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็คือฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับเขียนสูตรกันอีกทีนะครับ เพื่อจะจำได้ ฟลักซ์ไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับ ds dot ds เป็นไง งงไหมคือ d ที่ว่าตอนแรก ds ที่ว่าอันแรกอะคือ d ที่เป็นเวกเตอร์เนี่ยนะ แล้วก็ s ที่ห้อยนะครับ แต่ ds ถัดมาคือ d ที่เป็น derivative นะครับ แล้วก็ s ที่เป็นเวกเตอร์พื้นที่ แต่ว่าตรง integration ของเราอย่าลืมนะครับสัญลักษณ์ต้องเป็น integrate แบบผิวปิดด้วยนะครับ ก็ได้เป็น q นะครับ เพราะว่า q มีค่าเท่ากับ flux ใช่ไหมครับ ประจุเท่ากับ flux นะครับ โดยประจุไฟฟ้าที่มันไปปิดล้อมนะครับ เราที่พี่กล่าวถึงเนี่ยหมายถึงบริเวณนี้นะครับ ประจุไฟฟ้าที่ถูกปิดล้อมนั้นนะครับ จะเป็นจุดประจุ จะเป็นเส้นประจุ จะเป็นพื้นผิวประจุ จะเป็นอะไรก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการกระจายประจุเชิงปริมาตรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงได้เขียนใหม่นะครับว่าโอเค Q เนี่ยที่เราเขียนกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็แทนเป็นรูปทั่วไปเลยได้ไหม รูปทั่วไปของการกระจายประจุก็คือ Q นะครับเท่ากับอินทิเกรตเชิงปริมาตรนะครับของ rho v dv นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราจะมาลองทำโจทย์กันเลยนะครับ ข้อนี้นะครับเขาให้พิสูจน์กฎของ Gauss นะครับ โดยใช้การทดลองของฟาราเดย์นะครับ เมื่อวางจุดประจุ ไว้ที่จุด origin นะครับ จุด Q นะครับ ของระบบพิกัดทรงกลมและกำหนดให้พื้นผิวปิดล้อมนะครับ คือ ทรงกลมรัศมี A นั่นเองนะครับ โอเค จริงๆคือปิดล้อมทั้งทรงเลยอย่างนี้นะ อย่างแรกเลยเรา อัญเชิญสูตรก่อนดีไหมนะครับ ประจุนะครับที่ปิดล้อมนะครับ จะมีค่าเท่ากับ integrate นะครับ ds ใช่ไหม dot ds ให้เราพิสูจน์ว่านะครับ ผลลัพธ์ของมันเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ q นะครับ เพราะว่า จาก กฎของ Gauss จากการทดลองของฟาราเดย์เราบอกว่าโอเค เรามีจุดประจุใช่ไหมอยู่ตรงกลางเป็น Q ใช่ไหมครับหมายความว่าผลลัพธ์เราจะต้องได้ Q ds ก่อนนะครับ ds มีค่าเท่าไหร่ d ก็ง่ายๆเลยครับ d จากจุดประจุหายไง ก็คือ q ส่วน 4 pi r ยกกำลัง2 a r เพียงแต่ว่า r ของเราในที่นี้มีค่าเท่าไหร่เอ่ย q ส่วน 4 pi a ยกกำลัง2นะครับ แล้วก็ AR ตามแนวรัศมีนั่นเองนะครับ ทีนี้ ds ล่ะ ds ของทรงกลมคืออะไรครับ ทรงกลมทั้งใบเลย คือนี่นะครับ น้องๆน่าจะลืมนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดพี่เอามันมาใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ds ก็จะกลายเป็น ds เท่ากับ dsr ใช่ไหมแล้วก็ ar ใช่ไหมครับ บวกกับ dh theta นะครับ a theta แล้วก็บวกกับ ds phi a phi เกิดอะไรขึ้นครับ ที่เราพิจารณาอยู่นะครับ เราพิจารณาที่มันพุ่งออกใช่ไหมในแนวรัศมีเท่านั้นถูกไหมครับ เราไม่ได้สนใจในทิศของการกวาดมุมไฟที่ไปทางนี้ หรือการกวาดมุมเซตาที่ลงมาเลยถูกไหมครับก่อนหน้านี้ที่เรามี2พจน์เนี้ยนะครับก็คือกรณีที่เราพิจารณาเป็นปริมาตรปิด มันก็จะมีทิศทางที่พุ่งออกจาก AR ใช่ไหมทางที่พุ่งลงทางเซตานะครับในทิศ R แล้วก็พุ่งไปทางนู้นในทิศ phi ถูกไหมครับ แต่ในที่นี้เราสนใจแค่พื้นที่ตรงนี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น2พจน์นี้เราสามารถตัดออกไปได้เลยนะครับ หรือจริงๆเราจะเอามาใส่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะตั้งฉากกันถูกไหมครับ ตั้งฉากกัน cos 90 องศาได้0ถูกไหมน้องเอามา dot กันสุดท้ายในผลของการ dot ตรงนี้ มันก็จะกลายเป็น0อยู่ดีถูกไหมครับพี่ก็จะละทิ้งไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็น r ยกกำลัง2 sin theta d theta นะครับ d phi ar เนาะนะครับเอามา dot กัน ก็จะได้เป็น ds ds ครับ ar ar ได้เหมือนกัน dot กันได้ 1 เพราะเป็นเหมือนกัน dot กันได้ขนาดยกกำลัง2ถูกไหมครับ แต่มันกลายเป็นอะไร ขนาดมันคืออะไรอะขนาดเป็น1ไงเป็น unit vector ถูกไหมครับ ก็เลยได้เป็น q ส่วน4 pi r กำลัง2นะครับคูณกับ r กำลัง2 sin theta d theta d phi r มันคือ a นะครับ พี่ลืมแทน r คือ a a กำลัง2กับ a กำลัง2ก็ตัดทิ้งไป เราก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น q ส่วน4 pi sin theta d theta นะครับ แล้วก็ d phi ถูกไหมยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับน้องๆ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องนำก้อนนี้นะครับ ไปใส่ในเครื่องหมาย integrate นั่นเองใช่ไหมครับ เราก็เลยจะได้ว่า q เท่ากับ integrate พื้นที่ผิวปิดนะครับของ q ส่วน 4 ดึงออกมาได้ไหม q คงที่นี่ใช่ไหมครับ integrate พื้นที่ผิวปิดของ sin theta d theta d phi โอเคครับ เรามา integrate sin กัน น้องๆเคยท่องใช่ไหมครับว่า diff sin ได้อะไรครับ ทวนสูตรนะครับ diff sin ได้ cos diff cos ได้เท่าไหร่ ลบ sin ใช่ไหมจำได้ไหมครับ แต่ในกรณีที่เรา integrate นะครับ มันจะกลับกัน integrate sin ได้ ลบ cos แล้วก็ integrate cos นะครับได้ sin นั่นเองนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเรา integrate sin ใช่ไหมครับแต่เราต้องเขียนขอบเขตก่อนเนาะนะครับ ขอบเขตของมันคืออะไรครับ มุมเทต้าคือมุมเทต้ากวาดยังไงก่อนมุมเทต้ากวาดจากบนลงล่างใช่ไหมครับตรงนี้เนาะ มุมเทต้ากวาดอย่างนี้ถูกไหมครับถึงจะเต็ม เนาะก็จะกลายเป็น ก็ได้เป็น0ถึงพายแล้วก็มุมไฟกวาดยังไงมุมไฟกวาดจากแกน x ใช่ไหมครับ ก็มีค่าเป็น2พายหรือ360องศานั่นเองเราต้องการ integrate เต็มทรงกลมนะครับก็เลยได้ค่าเท่านี้เนาะ ข้างในเป็น sin theta d ข้างในคือ phi แล้วก็ d theta ถูกไหมใช่ไหมครับ นี่เป็น phi นี่คือ phi จับคู่กัน ทีนี้ integrate sin ได้เท่าไหร่ครับนะครับ integrate phi ได้อะไรอ่ะ integrate phi ก็ได้ phi สิถูกไหมโน้ตนะครับตรงนี้ integrate d phi 0ถึง2พาย ก็ย่อมได้ phi แทนค่าเท่ากับ0ถึง2พายก็เลยมีค่าเท่ากับ2พายลบ0เท่ากับ2พายนั่นเองถูกไหมนะครับก็เลยได้2พาย sin เทต้าพี่แทนไปข้างๆแล้วนะครับขอละไปเลยแล้วกันก็ d เทต้า2พายตัดไหม2พายตัดเหลือ q ส่วน2นั่นเองโอเค sin พายหายไงดีก็ integrate เลยครับน้องๆได้เท่าไหร่ q ส่วน2นะครับ integrate sin ได้ลบ cos ใช่ไหมลบ cos เทต้าแทนค่าเทต้าตั้งแต่0ถึงพายแล้วหายไงดี ครับก็ q ส่วน2นะครับลบ cos พายใช่ไหม เอาข้างบนไปแทนนะครับก็คือ นี่ไปแทน ลบกับเอาข้างล่างไปแทนก็คือลบกับลบ cos 0 cos 0ได้เท่าไหร่ก่อน cos 0ได้1 cos พายได้เท่าไหร่ครับมาลบลบเป็นบวก cos พายได้เท่าไหร่ได้ลบ1ถูกไหมครับก็เลยได้เป็น q ส่วน2นะครับลบลบเจอลบเป็นบวก1บวก1เท่ากับ2 2ตัด2ก็เลยได้ q นั่นเองนะครับก็เป็นการพิสูจน์สูตรอย่างสมบูรณ์แบบ โอเค